สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เวียดนามแล้วนะครับ ก็ตอนเช้านี้ก็อยู่เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ซาปานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เวียดนามแล้วนะครับ ก็ตอนเช้านี้ก็อยู่เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ซาปานะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถนอนกันนะครับว่ามีความสบายมากเพียงใดนะครับเผื่อใครที่ต้องการ อยากเดินทางนะครับ จากฮานอยไปซาปาโดยการใช้รถนอนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรกันบ้างนะครับ ติดตามชมกันครับ เรามาชม บรรยากาศในรถกันก่อนเลยนะครับ รถนอนเนี่ยก็จะเป็นรถนอนแบบสองชั้นนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ จองไว้เป็นชั้นล่างนะครับ ชั้นบนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับสอดเท้าเข้าไปนะครับ เป็นประมาณนี้เพื่อขึ้นไปบนชั้นบนนะครับ บรรยากาศภายในก็จะเป็นทางเดินนะครับ นี่ทางเดินตรงเข้าไปนะครับ มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ ที่นั่งนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ที่นะครับ ของเราเนี่ยนั่งเป็นด้านหน้าสุดเลยนะครับ ของผมนั่งเป็น อยู่ห้องด้านซ้ายล่างหน้าสุดนะครับ บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่รถนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เรามาดูภายในของช่องห้องนอนกันบ้างนะครับ เริ่มเข้ามาเลยเนี่ยก็จะมีเป็นตัวผ้าม่านเนี่ยครับ เป็นตัวเปิดนะครับ สามารถเปิดแล้วก็ปิดนะครับ ปิดได้ประมาณนี้นะครับ เข้ามานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ แสงสว่างนะครับ ก็จะเป็น black อ่าไม่ใช่ black light คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี สีฟ้าๆนะครับ เวลากลางคืนก็จะถนอมสายตานะครับ แล้วก็ทางรถเนี่ยจะมีน้ำดื่มมาให้หนึ่งขวดนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ <coughs> โซนของหน้าจอก็จะกว้างมากนะครับ หน้าจอสัมผัสได้นะครับ แต่ว่ามันเล่นอะไรไม่ได้ ผมก็รู้สึกว่ามันใช้งานไม่ได้จริงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาจะมีตัวทุบกระจกให้นะครับ มีปุ่มเรียกพนักงานนะครับ มีกดโหมด sleep นะครับ ก็คือการเปิดปิดไฟตรงช่องอาด้านล่างของเท้าเรานะครับ ปิดเปิดปิดจอ แอล อี ดี นะครับ นี่เปิดปิดได้แล้วก็เปิดปิดไฟได้นะครับ เวลากลางคืนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เบาะสามารถปรับขึ้นได้นะครับโดยการกดสลักตรงนี้นะครับ สามารถเอนปรับได้เลยแล้วก็นั่งได้ด้วย ในพื้นที่ส่วนพื้นที่นอนนะครับ ก็จะมีตัวหมอนรองคอตัวนี้มาให้นะครับ มีผ้าห่มให้เราหนึ่งผืนนะครับ ที่นอนก็นุ่มนะครับ ไม่ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ จะมี safety belt ให้รัดด้วยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะซ่อน safety belt ไว้ให้นี่ สามารถรัดเอาไว้เพื่อความปลอดภัยตอนเรานอนได้นะครับ ส่วนเรื่องรองเท้านะครับเขาห้ามใส่นะครับ เขาจะมีถุงใส่รองเท้าให้นะครับ นี่ก่อนขึ้นรถนะครับ เวลาจะแวะปั๊มแวะอะไรนะครับ เขาก็จะมีรองเท้าแตะเตรียมไว้ให้เราเลยนะครับ โดยไม่ต้องเอารองเท้าออกมาจากถุงเลยนะครับ พื้นที่เนี่ยครับก็สามารถนอนแบบเหยียดขาประมาณนี้เลยครับ ของอาจจะรกนิดนึงนะครับ นี่ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นอนได้เหยียดขาแบบสบายๆนะครับ พื้นที่ความกว้างก็พอสมควรได้เลยนะครับ พูดจริงๆว่าคนตัวเล็กๆ มานอนข้างๆ เราได้คนหนึ่งเลยนะครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะรบกวนผู้โดยสารที่เราอยู่ข้างๆนะครับ ต่อไปช่องแอร์นี่ครับ ช่องแอร์ก็มีให้สองช่องเลยบอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของผ้าม่านมาปิดได้เลยเอามือปิด พอปิดก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้เลยครับ นี่ พอปิดแล้วอารมณ์ก็จะเปลี่ยนเลยครับ นี่ครับ เป็นการเป็นส่วนตัวมากนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะลองปิดไฟทั้งหมดให้ดูนะครับ ว่าห้องโดยสารตอนกลางวัน จะมืดเพียงใดนะครับ นี่ได้ประมาณนี้เลยครับ นี่ก็มืด หลับได้นะครับ เวลา เดินทางตอนเช้าที่มีแสงสว่าง จะมีช่องแสงสว่างส่องลงมา ตามนี้นะครับ จะเป็นช่องสอดเท้าสำหรับชั้นสองที่เขาจะต้องเอาไว้ขึ้น ด้านบนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อนครับ นี่ครับไฟสลิปปิดตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟส่องตรงเท้าเรานะครับ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลือกปิดได้เลย จอกดเปิด หน้าจอก็จะทำงาน นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ หูฟัง เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ <coughs> มีแจ็ค เสียบหูฟังให้ มีช่อง ยู เอส บี เอ ให้ ประมาณนี้นะครับ แต่หูฟัง เหมือนมันจะใช้ไม่ค่อยได้ พอเขย่าไปมัน มีอะไรก้องแก๊งก้องแก๊งอยู่ในหูก็ไม่รู้นะครับ น่าจะ ใช้งานเสียงอาจจะไม่ค่อยดีมานะครับ ถ้าเน้นพักผ่อนเน้นความสบายบอกเลยว่ารถนอนอันนี้ผมให้คะแนนเต็มสิบเลยนะครับ เรื่อง entertainment ไม่ต้องไปกังวลนะครับ มันอาจจะใช้ไม่ได้จริงนะครับ ก็เน้นเดินทางเอาแบบสบายนะครับ บอกเลยว่า น่าเอามาใช้บริการมากในบ้านเรานะครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ จะมีโคมไฟเล็กๆอยู่ด้านบนซ้ายมือของเราเป็นระบบสัมผัสนะครับ สามารถ สัมผัส ได้นะครับ ให้ไฟขึ้นนี่อย่างนี้เลย สามารถปรับระดับขึ้นให้ได้ด้วยนะครับ ได้ถึงสามระดับ อันนี้แบบสว่างสุด แล้วก็ปิดเลยนะครับ นี่แบบ สว่างน้อย สว่างมาก แล้วก็แบบสุดเลย นี่ครับ ให้บรรยากาศแบบ นั่งที่นั่งแบบ First Class ของเครื่องบินเลยนะครับ ก็สามารถเล่น Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ ถามว่าเร็วไหมนะครับ ก็ ก็ถือว่าพอไปได้เนี่ยครับ อันนี้ลองกดดูนะครับ กดรูป กดวิดีโอดูนะครับ ก็ ลื่นไหลใช้ได้ดีนะครับ ระหว่างการเดินทางก็จะได้ไม่เบื่อนะครับ เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ ก็ใช้ Wi-Fi ในรถบัสเอาเนี่ยแหละนะครับ และนี่ก็คือรีวิวสั้นๆนะครับ บรรยากาศรถนอน ในการเดินทางจาก เมืองฮานอยไปซาปานะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณเกือบ ห้าชั่วโมงนะครับ กว่าๆนะครับ ก็จะถึงนะครับผม ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตไปนอนต่อก่อนครับ ขอบคุณครับ